เอาล่ะนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมนะก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นั่นเองบอกเลยนะฮะว่าสายฟรีก็สามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้กันเลยนะฮะกิจกรรมที่เข้ามาเนาะไอ้นี่เลยนะฮะก็ทำการไปซื้อท่าเต้นนะฮะที่ลดราคานะครับผมนะโอ้โหเฉพาะวันนี้วันเดียวนะฮะก็ท่าเต้นที่ลดราคา 79% นะ79เนี่ย 75% นั่นเองนะฮะดู นี่เลยนะฮะก็เหลือแค่99 บาทเนี่ยผมนะนี่โอ้โหนี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเห็นไหมโอ้โหท่านี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ยดูทุกคนก็เหลือแค่99 บาทเนาะค่อนข้างจะราคาถูกมากเลยใครที่แบบว่าอยากจะได้ท่าเต้นอะไรประมาณเนี้ยก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมนะนี่เห็นไหม ท่าดื่มน้ำชาก็มีเนี่ยผมนะนี่เลยโอ้โห ท่านี้ก็มีนะครับผมนะก็เฟี้ยวเหมือนกันเลยนะใครที่อยากได้ก็สามารถมาซื้อได้นะครับผมนะ อีกกิจกรรมหนึ่งต่อมากันเลยนะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยก็เป็น กิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้เหมือนกันนะครับผมนะก็คือให้ สะสมเนี่ยครับผมนะเป็นหน้ากากนะครับผมนะหน้ากากเลยหน้ากากทรชนนั่นแหละนะครับผมนะเป็นหน้ากากทรชนนั่นเองโดยเราเนี่ยจะต้องทำภารกิจนะฮะซึ่งแต่ละภารกิจเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะง่ายดายเลยนี่ครับผมนะมันก็ให้แบบว่าให้เราเนี่ยเข้าไป เล่นในโหมดเอาชีวิตรอดนะฮะ1เกมประมาณ15นาทีนั่นเองมันก็ไม่ยากเนาะแล้วก็ทำ damage อะไรประมาณนี้เนาะเห็นไหม คือเจ้าพวกนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะทำได้กันนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะง่ายเนาะ แล้วเราก็สามารถเอาหน้ากากเจ้าตัวนี้เนี่ยฮะมาแลกเป็น แมวน้อยนี่ได้นะครับผมนะนี่เลยเห็นไหมทุกคน นี่ครับผมสามารถเอามาแลกได้นะทุกคนหู เป็นแบบว่าแมวน้อยแนวนะ ใส่ชุดของทรชนคนปล้นโลกนะทุกคนแล้วก็มีแบบหน้ากากด้วยนะเป็นหน้ากากสีขาวอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมนะที่เราก็ยังจะไม่ได้เติมเหมือนกันฮะแต่ว่าเร็วๆนี้ก็อาจจะเติมมาได้นั่นเองนะฮะ ก็กิจกรรมนี้เนี่ยให้เราไปซื้อไม่ใช่ซื้อดิให้เราเนี่ยเติมนะฮะครบ99เพชรนั่นเองมันก็จะให้หัวนี้เลยนะครับผมนะก็สามารถเอาไปแลกที่ตู้ EVO ได้นะครับผมนะโอเคก็กิจกรรมนี้ก็เดิมๆนะฮะ นี่เลยกลับมาที่ร้านค้าเหมือนเดิม นี่นะผมนะร้านค้ามันก็เปิดให้ซื้อเหมือนกันนะฮะเป็นท่าเต้นหนูนะทุกคนอันนี้ผมก็ลืมบอกไปนะฮะเป็นท่าเต้นของสัตว์เลี้ยงนะครับผมนะที่แบบว่า ขายโคตรจะราคาถูกเลยนะนี่เลยเนี่ยดูโอ้เป็นท่าแบบเดนนะทุกคนเดนไปอาจิบจับบึดจับบึดจับบึดนะครับผมนะก็ถือว่าราคาค่อนข้างจะถูกเลยนะครับผมนะราคาแค่99 บาทนะฮะ99 บาทตรงไหนเนี่ย99 เพชรอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาดูอีกกิจกรรมหนึ่งกันเลยนะฮะก็เป็นแบบว่ากิจกรรมนี้ก็ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนะฮะเป็นแบบว่าP90 เนี่ยนะที่ทำมาจากเงินนั่นเองดูโอ้โห ทุกคนโคตรเฟี้ยวเลยนะฮะดู เฟี้ยวจริงๆนะครับผมนะ โอ้ทรชนคนปล้นโลกนี่คือแบบเจ๋งสุดๆเลยนะฮะคือแบบ ออกปืนมาแบบนี้นะทุกคน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens, life ain't really what it
ก็เมื่อกี้นะครับผมก็เราเนี่ยได้ทำการเข้าไปเล่นในเกมนะในโหมด 4v4 นั่นเองเราก็ได้ทำภารกิจสำเร็จไปนะครับผมนี่เลยนะครับผมนะเราสามารถรับได้นะครับผมนะนี่เลยรับไปเลยนะฮะโอเค ก็ภารกิจแต่ละภารกิจมันก็ค่อนข้างจะง่ายนะทุกคนมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตรงนี้มันจะขึ้นไหมขึ้นด้วยนะครับผมตอนนี้เรามีหน้ากากอยู่2ชิ้นนั่นเองนะครับผมนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมนะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับในวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ